ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมารายงานนะครับน้องๆใครที่แบบว่าเป็นสาวกเกาหลีนะครับเนาะหรือว่ามีติ่งเกาหลีด้วยในดวงใจนะครับน้องๆหรือว่าเป็นติ่งเกาหลีนะครับเนาะก็คือ Free Fire ของเรานะครับน้องๆมีการไป collab หรือว่าไป X กับ BTS นั่นเองครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครชอบเกาหลีนะครับเนาะหรือว่าชอบวงนี้อยู่แล้วนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะก็ขอแสดงความยินดีกันด้วยละกันนะครับวงน้องเพราะว่า Free Fire ของเรานะครับเนาะจะได้ไป X กันแล้วนะครับวงน้องแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครอยากรู้นะครับเนาะว่าจะมีอะไรบ้างนะครับเนาะของในนี้นะครับวงน้องก็คือตอนนี้นะครับเนาะมีการประกาศออกมานะครับวงน้องส่วนของนะครับเนาะก็มีไม่เยอะนะครับเนาะพี่ก็ไปรวบรวมข้อมูลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาเอาให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่าของที่เราจะได้มีอะไรบ้างนะครับเนาะแล้วก็ของที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะมีอะไรบ้างนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เอกสารนะครับวงน้องก็คือแจ้งการมาจริงจาก Garena เลยนะครับเนาะก็คืออัปเดตเข้ามาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วเป็นสายฟรีก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับวงน้องก็คือพี่ไม่ให้ดูฟรีๆแน่นอนนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่เป็นสายฟรีเข้ามาดูนะครับวงน้องก็คือกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่าสองร้อยบาทกับตัวละครเอลองอีกหนึ่งตัวนะครับวงน้องก็สามารถรับกันได้แบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรอยากได้ตัวละครนะครับเนาะพี่ก็มีแจกให้แบบนี้เลยนะครับวงน้องมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะก็คือเมื่อวานนะครับวงน้องมีการประกาศลงมานะครับเนาะว่า Free Fire ของเราจะไป collab กับ BTS นะครับวงน้องก็เป็นวงเกาหลีนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะทาง Garena Free Fire ได้ประกาศลงมาเองเลยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับวงน้องก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะก็มีการยืนยันจาก Garena Free Fire เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับวงน้องก็คือ Free Fire collab กับ BTS นะครับเนาะก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับวงน้องก็คือเรื่องแฟชั่นนะครับเนาะไม่ต้องพูดถึงนะครับวงน้องก็คือสำหรับเรื่องแฟชั่นนะครับเนาะจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะเอาให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่าจะมีชุดตัวใหม่บ้างนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับวงน้องพี่ก็มาบอกข่าวดีก่อนแล้วกันนะครับเนาะว่า Free Fire ของเราจะไป collab กับ BTS นะครับเนาะใครที่แบบว่าชอบสไตล์เกาหลีนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจะจัดเลยนะครับวงน้องก็คือนานๆทีนะครับเนาะจะมา X กันแบบนี้นะครับวงน้องหรือว่าจะมา collab กันแบบนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องก็คือถ้าใครอยากช็อปเรื่องแฟชั่นนะครับมีแน่นอนนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ skin ปืนด้วยนะครับเนาะที่เขาแบบว่าเขียนมานะครับวงน้องเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็คืออันนี้ก็เป็นโพสต์นะครับวงน้องที่แบบว่า การีน่าประกาศลงเมื่อวานเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าใครเป็นติ่งเกาหลีนะครับเนาะก็คือคงจะดีใจน่าดูนะครับเนาะตอนนี้นะครับวงน้อง แล้วสำหรับการอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็คือจะเป็นท้ายเดือนนี้นะครับเนาะจะมีการอัปเดตเข้ามาใครที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรมของ บี ที เอส นะครับวงน้องก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าท้ายเดือนนี้จะอัปเดตเข้ามาได้เล่นกันทุกคนแน่นอนนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะครับวงน้องก็คือได้เล่นกันทุกคนแน่นอนนะครับเนาะเราก็ของฟรีมีเยอะแน่นอนนะครับวงน้องอ่ะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆจากวงเกาหลีวงนี้นะครับวงน้องก็คือมีให้แน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็คือ อันนี้ก็เป็นข่าวสารใหม่ล่าสุดเลยนะครับแล้วก็ถ้าถามถึงเรื่องของฟรีนะครับวงน้องก็คือตอนนี้ทาง Garena นะครับเนาะยังไม่ได้ประกาศลงมานะครับวงน้องก็คือยังไม่แน่ชัดนะครับเนาะว่าของฟรีจะมีอะไรบ้างนะครับเนาะแล้วก็ของเติมจะมีอะไรบ้างนะครับวงน้องแต่ประกาศมาคร่าวๆนะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของ skin ปืนนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของตัวละครตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องแล้วก็มีทางด้านของชุดมาขายด้วยนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะเขาก็ประกาศมานะครับวงน้องแล้วก็มีเอกสารอ้างอิงเลยนะครับเนาะว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องแล้วก็เป็นการประกาศที่แบบว่ายืนยันจาก Garena เลยนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะ บี ที เอส collab กับ Free Fire นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือมีเอกสารนะครับเนาะที่แบบว่าพี่ไปแปลมาแล้วนะครับวงน้องก็คืออันนี้นะครับเนาะก็เป็นการยืนยันนะครับว่าจะอัปเดตเข้ามาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้อยากโดนนะครับวงน้องหรือว่าใครที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรมของ บี ที เอส นะครับเนาะก็รอได้เลยนะครับวงน้องก็คือปลายเดือนนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวงน้องอ่าก็จะประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็น่าจะต่อจากกิจกรรมแอนชาชินปัจจุบันนะครับวงน้องกับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องก็คือมีการยืนยันนะครับเนาะมีเอกสารเยอะแยะมากมายเลยนะครับวงน้องที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องก็คือสุดจริงๆนะครับเนาะกับกิจกรรมครั้งนี้นะครับวงน้องก็คือเป็นวงเกาหลีเลยนะครับแล้วก็เป็นวงดังด้วยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็คือมีการถ่ายแล้วนะครับเนาะก็เป็นโปสเตอร์นะครับวงน้องที่แบบว่ามี Free Fire ด้านหลังแบบนี้นะครับวงน้องก็คือบ่งบอกแน่ชัดเลยนะครับเนาะว่าจะอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับวงน้องแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้องก็คือมีทุกอย่างใน บี ที เอส นะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องอันนี้นะครับเนาะก็คือเป็นสิ่งของที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคนไหนอยากได้อะไรนะครับเนาะพี่ไปแปลมาแล้วนะครับวงน้องก็มีทางด้านของ skin นะครับเนาะเรื่องแฟชั่นนะครับวงน้องเราก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องอันนี้นะครับเนาะก็คือเป็นการที่แบบว่าจะมีอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็คือรายการอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็มีแบบว่า loader นะครับวงน้องก็คือหน้าเข้าเกมอะไรนะครับเนาะก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับวงน้องเราก็ มีวิดีโอสั้นเข้ามานะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของวิดีโอสั้นนะครับน้องๆที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็คืออันนี้ก็เป็นหน้า loader ของ Free Fire Max นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าเท่มากๆเลยนะครับเนาะเราก็เรามาดูทางด้านของชุดดีกว่านะครับเนาะก็คือชุดนะครับจะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับน้องๆก็มีหกชุดหรือว่าห้าชุดเลยนะครับน้องๆที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็คือเยอะมากนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็คือชุดทั้งหมดที่จะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็ไปอยู่ที่ชุดแรกเลยนะครับเนาะอันนี้ก็คือชุดแรกนะครับน้องๆที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ดูนะครับน้องๆนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของชุดแรกนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะชุดที่สองก็เป็นชุดนี้นะครับน้องๆที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆก็คือแต่ละชุดนะครับเนาะเท่มากๆเลยนะครับน้องๆแล้วก็อันนี้ก็เป็นทางด้านของชุดที่สามนะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆแล้วก็ชุดที่สี่ก็เป็นชุดนี้นะครับน้องๆก็คือเท่มากนะครับเนาะก็เป็นสูทแบบนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็ทรงผมก็เท่มากๆเลยนะครับจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับเนาะแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องๆแล้วก็สิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็คือสัปดาห์หน้าก็มีเหมือนกันนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับน้องๆก็คือจะมีทางด้านของร่มตัวนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ skin ร่มนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้ก็จะอัปเดตเข้ามาทางด้านของสัปดาห์หน้านะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับน้องๆก็คือ skin ปืนลูกโม่นะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เท่มากๆเลยนะครับน้องๆก็เป็น skin ปืนลูกโม่ที่แบบว่าสุดจัดๆเลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าเล่นปืนลูกโม่ตัวนี้นะครับน้องๆก็คือสามารถรับได้เลยนะครับเนาะอีกไม่นานก็อัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็สัปดาห์หน้านะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ ice wall ตัวนี้ด้วยนะครับน้องๆที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะสีสันเยอะแยะมากมายนะครับน้องๆเราก็มีหน้าตาตัวใหม่ด้วยนะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับหน้าตานะครับน้องๆก็ถือว่าเลอะเทอะเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเราก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับน้องๆก็คือยังจะมีทางด้านของ skin รถจิ๊บด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับน้องๆก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า skin รถจิ๊บนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับน้องๆสุดจัดๆเลยนะครับเนาะกับ skin รถจิ๊บนะครับน้องๆพี่บอกเลยว่าสุดมากๆเลยนะครับเนาะถ้าใครอยากได้นะครับน้องๆก็อดใจรออีกนิดนึงนะครับน้องๆเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะใกล้จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับก็เป็นทางด้านของสัปดาห์หน้านะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับใครนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ชุดนะครับเนาะก็มีเหมือนกันนะครับน้องๆเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆสีสันนะครับเนาะมาครบเลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้นะครับเนาะทรงผมเท่มากๆเลยนะครับน้องๆอันนี้ก็เป็นทางด้านของทรงผมตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าแยกให้เราถึงห้าชิ้นส่วนนะครับเนาะใครไม่อยากได้ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ แวะมาบอกข่าวดีนะครับน้องๆก็คือ Free Fire ของเราจะ collab กับ บี ที เอส นะครับน้องก็เป็นวงเกาหลีวงดังเลยนะครับวงน้องถ้าใครอยากได้ของดีๆนะครับเนาะหรือว่าชุดแฟชั่นนะครับวงน้องไม่ควรพลาดแน่นอนนะครับเนาะก็คือปลายเดือนนี้จะอัปเดตเข้ามาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวงน้องมีการประกาศมีการยืนยันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะใครที่ชอบคลิปแนวนี้เข้ามาดูคลิปพี่แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวงน้องแล้วก็ที่สำคัญนะครับเนาะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับวงน้องแล้วก็พี่บอกเลยนะครับวงน้องก็คือการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็คือมีสิทธิ์ลุ้นเพชรแล้วก็ตัวละครด้วยนะครับเนาะถ้าใครไม่อยากพลาดนะครับวงน้องก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยละกันนะครับเนาะเพราะว่ากดกระดิ่งจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปในเวลาที่แบบว่าที่พี่อัพลงไปนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับวงน้องก็ฝากกันหน่อยละกันนะครับเนาะกดคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับวงน้องเออช่วยเป็นกำลังใจให้พี่ได้เยอะเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับวงน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับวงน้องก็เป็นคลิปตอนเย็นละกันนะครับเนาะมาดูกันว่าพี่จะมีอะไรมาแจกอีกนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับวงน้องบ๊ายบาย